วันนี้มีหมิงกับน้องตันหยงก็จะพากันมาเล่นเกมอะไรนะคะ กินหมูกระทะค่ะทุกคนตอนนี้เราอ่ะก็หิวกันมากเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรากับน้องตันหยงกับพี่หมิงอ่ะก็จะพากันไปกินหมูกระทะอยู่ที่ใจกลางเมืองเลย
ฉันยงมา ไปก่อน
ไหนเราไปดูกันซิพี่หมิงว่าร้านไหนอ่ะที่เขาแบบร้านไหนที่มันอร่อยอร่อยอ่ะหมูกระทะทุกคนดูสิโต๊ะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืม ลูกจะกินตรงนี้
ไหนโต๊ะไหนดีอ่ะพี่หมิงโต๊ะนี้นะโอเคถ้างั้นเรานั่งเลยอ่ะ
โต๊ะนี้ รอลูกกดกระดิ่งก่อน
โอเคกดกระดิ่งเรียกพนักงานสิพี่หมิง
เต็งเต็
ทำไมพนักงานมาช้าจังเลยเนี่ย
ง เต็ งเต็
รู้ไหมว่าเราหิวมากเลยอ่ะ
งเต็ งเต็งเต็ง
ไหนพี่หมิงมันมีอะไรบ้าง
หอมเนื้อ
อ๋อหมิงหมิงสั่งหมูแล้วก็สั่งอะไรอะปูอัดหมูสไลด์ตับ
นี่
อุ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะพี่หมิงแล้วเราจะมีตังค์จ่ายไหมเนี่ย
มีตังค์ลูกเยอะ
ตังค์เยอะมากเลยเหรอตอนนี้เราเหลืออยู่แค่เท่าไหร่อะแค่ร้อยกว่าเหรียญเองอะ
เหรอเขาจะมาเอาให้
อืมตอนนี้หิวมากเลยอ่ะพี่หมิงทำไมพนักงานเขายังไม่เอาของมาส่งสักทีนี่
นี่ไงมา
มาแล้วมาแล้วเด้ดีใจจังเลยอ่ะตอนนี้เราจะได้กินหมูกระทะแล้วอ่ะพี่หมิง ว้าว
อันนี้
น่ากินมากเลยอ่ะมีมีจะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย
หมดขี้
หมดเหรอเฮ้ยมันมีเมนูของหวานบ้างมะเนี่ย
รอลูกจะสั่งอ่ำ น้ำน้ำซุป
ปกติมันก็ต้องมีน้ำซุปมาให้ด้วยทำไมพนักงานร้านนี้ไม่มีน้ำซุปมาด้วยเดี๋ยวไฟก็ไหม้หม้อหรอก
ลูกเอามาเอง
อืมเราต้องไปเอาเองใช่ไหมอุ้ยทำไมของกินมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ย
มีเพลงให้ฟัง
โอ้โหมีเพลงด้วยเหรอ ว้าว กินไปด้วยฟังเพลงไปด้วยค่ะทุกคน
เทก่อนนะ
โอโอเคมันสุกหรือยังเนี่ยหิวแล้วนะ
ยืบเทแล้ว
อ้าวใช่คนนั้นนะเขามาเสิร์ฟน้ำซุปเอ้ยเขาเอาน้ำซุปมาเติมให้หรือเปล่าอ้าวแล้วเธอหนีไปไหนเนี่ยทุกคนตอนนี้หมิงหมิงก็ยังกินอยู่เลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเรากินเสร็จเราต้องไปหาของหวานกินนะคะพี่หมิง
แล้วลูกเอา เก็บ
อืมโอ้โหกินหมดไหมเนี่ยกินนั่งอยู่คนเดียวด้วยอ่ะ มีอะไรเราไปหาของหวานดูไหมเราไปดูโซนอาหารกันไหมว่ามันมีอะไรบ้างแม่เห็นอยู่ไกลๆอ่ะทำไมมันเยอะมากขนาดนี้อ่ะพี่หมิง ฮะเห็นไหมหมิงหมิงเห็นเหมือนกันกับแม่ไหม
เห็น
เยอะมากเลยเนาะ
แล้วลูกนั่งตรงนี้แล้วก็กดกิ่งเรียกเขาก่อน
อ้าวโอเคอันนี้เราจะสั่งอะไรเหรอ
เจ็ดสาม
อันนี้เราไปเอาอาหารได้ใช่ไหม
ใช่แต่ลูกขี้เกียจที่
หรือหรือ อ๋อลูกขี้เกียจลูกก็เลยต้องสั่งพนักงานให้เขาเอามาส่งเหรอ
โอ๊ยพอยังนานไม่มาทัก เค
เออถ้างั้นเราเดินไปเอาเองดีกว่าพี่หมิงพนักงานช้าเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะ อุ้ยโซนนี้โซนนี้เป็นโซนไอศครีม
ไอศครีม
โอเคเลย โอ้โหถ้วยไอศครีมใหญ่มากเลยค่ะทุกคน แต่ไอศครีมอุ้ยมันมี rainbow มี rainbow
เนื้อแดง
มีวานิลา มีช็อกโกแลตชิพ
เอ๊ะเอา
มีกาแฟ โอ้ยมันเยอะมากอะ โอ้โห
เก็บ
ยอดเลยจะกินหมดไหมคะเนี่ย
มด
หมดเหรอ อุ้ยตอนนี้น้องหมิงหมิงก็กิน กินเหลือนิดเดียวเองนะคะทุกคน อันนี้เราจะสั่งอะไรเพิ่มอ่ะ
สั่ง
ผลไม้ไหม
น้ำ
สั่งน้ำเหรอ อันนี้เออขอน้ำโค้กได้ไหมคะ
ขอน้ำโค้กแล้วก็
โอเคค่ะ
น้ำแด
น้ำแดงโอเคค่ะ
ง กิน
กินยำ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 โอ้โห กินอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะทุกคน
กินอีกกินอีก อะไรเท่าไหร่ยี่สิบ
โอ้โห จะอิ่มหรือยังเนี่ย
ยังยัง
ยังไม่อิ่มเลยเหรอ ทำไมกินเยอะแยะขนาดเนี้ยเนี่ย
วันนี้ลูกคุ้มค่ะเพราะว่าอยากกินหมูกระทะนานแล้ว
โอ้วันนี้คุ้มค่าเลยใช่ไหม เอาให้คุ้มเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่
อยากกินมานานละไหนๆวันนี้ก็ขอหน่อยเถอะ ใช่ไหม
อืมจ้ะ
โอ้โห เก็บกดมานานค่ะทุกคน มีใครชอบกินหมูกระทะเหมือนน้องมิงหมิงบ้างไหมเนี่ย ใครเคยเล่นเกมเนี้ย
ทำมี
ก็อย่าลืม กดคอมเมนต์มานะคะทุกคนว่าชอบหรือไม่ชอบ
ยำยำยำ
หรือไม่ถ้าใครอยากให้ไปเล่นเกมไหนก็บอกน้องมิงหมิงได้นะคะ เดี๋ยวน้องมิงหมิงอะจะไปเล่นให้ดูเลย
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอะพี่หมิง
มันไม่
อ๋ออ้าวก็หมูกระทะเขาย่างมันก็ต้องไหม้อยู่แล้วอะแต่เรากินเยอะมากมันไม่ดีนะพี่หมิงมันไม่ดีมันไม่ดีต่อ
เราไม่ได้กินมาแสนปีแล้ว
โอ้ยไม่ได้กินมาแสนปีแล้วเลยเลยเหรอ
ใช่
แต่เรากินทุกวันไม่ดีนะหมูกระทะนี่เดี๋ยวมันจะทำให้เป็น มันจะเกิดอะไรนะพี่หมิงเพราะว่าตรงไม่ไหม้มันอะถ้าเรากินเข้าไปมันไม่ดีอะเดี๋ยวมันจะทำให้เราอะเป็นมะเร็งได้นะทุกคน
เป็นไงตันหยง
อืม
ตันหยงเข้ามาเลย ตรงนี้
ค่ะทุกคนตอนนี้น้องหมิงหมิงก็ยังกินอยู่นะคะทุกคนถ้าใครชอบ เกมอะไรนะ ถ้าใครชอบเกมกินหมูกระทะกลางเมืองอ่ะเหมือนน้องหมิงหมิงก็อย่าลืมกดคอมเมนต์มานะคะทุกคน ถ้าชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะ ที่สำคัญก็ฝากกดติดตามช่อง AmmGames เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ช่อง บอยบอย